ครับมาในส่วนของข้อที่ สองจุดสอง นะครับ ข้อ สองจุดสอง นะครับ อ่า ข้อ A นะครับ จงวาดการจัดวางหน่วยอุปกรณ์ด้านเข้าด้านออก เหมือนเป็นหน่วยความจำ Memory Map ไอ โอ นะครับ ที่นะครับ แอล อี ดี ห้า ดวงนะครับ รหัส สามศูนย์หก ซี เอช และ เซเว่น segment หนึ่ง digit นะครับ E ห้า A C H นะครับ อ่า common ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็น common cathode นะครับ ก็จะทำการจัดเรียงได้ดังนี้นะครับ อันนี้นะครับ แอล อี ดี ห้า ดวงนะครับ รหัส สามศูนย์หก ซี เอช ตรงนี้เป็น เซเว่น segment หนึ่ง digit นะครับ เป็น common cathode นะครับ E ห้า A C H นะครับ สังเกตว่า แอล อี ดี จะอยู่ในช่วงนี้ และ เซเว่น segment หนึ่ง digit นะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับข้อ A มาถึงข้อ B นะครับ ข้อ B เขาให้ออกแบบวงจร address decoder ตามข้อ A นะครับ อ่า มาที่นี้นะครับ แล้วก็จะใช้ เอ สิบห้า ถึง เอ สิบสาม นะครับ ของ แอล อี ดี ก็ได้อย่างนี้ครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง เซเว่น segment ก็จะได้ หนึ่ง ทุกตัวครับ อันนี้ก็ output จะออกทางเลข หนึ่ง นะครับ common cathode ให้เป็นเลขศูนย์อ่า และอันนี้ output ออกทางเลข เจ็ด นะครับ อ่า ผมก็จะตั้งชื่อให้ตรงนี้นะครับ output ที่ออกทาง วาย หนึ่ง เนี่ยเป็นพอร์ตศูนย์ แอล อี ดี นะครับ และ output ที่ออกทาง วาย เจ็ด ให้เป็นพอร์ตศูนย์ เอส อี จี นะครับ มาถึงข้อ C ครับ มาดูวงจรกัน ก็ตรงนี้นะครับ จากข้อเมื่อกี้พอร์ตศูนย์เข้าทางนี้นะครับ เข้ามา แล้วก็ที่ decoder นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ออกทาง วาย หนึ่ง ออกทาง เซเว่น seg นะครับ ออกทาง วาย เจ็ด ครับ เซเว่น seg นี่ครับ แอล อี ดี ห้า ดวงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ขอบคุณครับ